วันนี้มาเจอกับน้องหลาม
ขอยืนยันอีกเสียงจากคนใช้ดินเน่าจริงที่สวนนะครับ ของผมใช้เนี่ยง่ายนิดเดียวแค่ฉีดลงไปที่ดินปลอดภัย ไม่มีสารเคมี ใช้แล้วผลผลิตเนี่ยงอกงามโปรโมชั่นวันนี้ดินเน่า1ขวดราคา
มาแล้ ว อัดแล้ว
690 บาท ซื้อ 2 ขวดแถม 1 ขวด พิเศษถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้รับไปเลยทันทีจากปราบมาร2ซองมูลค่า
มาแล้ว
400 บาททั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียง 999 บาทเท่านั้น
นี่นะคะน้องหลามเพื่อนผมเองเขาชื่อว่าหลาม
เราจึงอยากขอบคุณชาวเกษตรกรไทยที่เชื่อมั่นในสินค้าดินเน่า ผมขอขอบคุณนะครับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับกับดินเน่า
เห็นนะคะน้องหลามอันนี้เพื่อนผมเองมันเคยพากูไปไต่ขอบฟ้ามา
คู่ดินนะครับและทำให้ทุกท่านมีรอยยิ้มจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
<coughs>
สัญญาว่านะครับเราจะพัฒนาให้ดีขึ้น ขอบคุณครับดินเน่าช่วยให้ดินย่อยสลายที่เกษตรกรมั่นใจ
เดี๋ยวกันนะ มันจะมีหนึ่ง คูณหนึ่งคูณหนึ่งทั้งตัวไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
ผลผลิตงามกำไรปัง
ไม่มีทาง
ต้องใช้ดินเน่า
มันไม่เป็นไปได้สิ
ดินเน่าจะอยู่คู่กับเกษตรกรไทย
ทำไมมันต้องมี1คูณ 1 2 ตัว
อย่าลืมนะครับ
นี่เพื่อนกูมันใช่ 9คูณ 9 แต่เนี่ย
นะฮะก็เป่าผู้ชมในทีวีอีกต่อหนึ่งและอีทที่ทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็บอก
ค่ะ
โอ้ตอนนี้1คูณ1 2ตัว โอเคมันออกไปแล้วก็ลบทิ้ง
ราคาทองคำวันนี้พุ่งไม่หยุดทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์
แน่ วะ
ที่ 45,500 บาท
ใครเพื่อนกู
ทุบหลักฐานสำคัญโชว์สกัดไฟฟ้าชายแดน สกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ติดตามในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่
เออฮะเออฮะเออฮะ เออฮะ
แม่ดูแลผมเวลาเป็นหวัดแม่ช่วยทายาที่โอบคอหน้าผาก
เออฮะ เออฮะ บิน
ตัวช่วยของแม่คือวิกโวรับออยเมนต์จากคาร์โบนาอกบรรเทาอาการไอและไข้อุ่นๆบนหน้าผากและหลังบรรเทาอาการปวดศีรษะและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบรรเทาเสียอาการจากหวัดด้วยวิกส์วอปรับออยเมนต์อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออกลอง
ฮะ บิน ฮะ โอ้อย่าโอ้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 
ด้วยสารไนอาซินาไมด์และคอลลาเจนเปปไทด์
เกาะ ตับโอ้โอ้โอ้
เป่าแล้วก็กิน ไม่ใช่ดูแต่โทรศัพท์นะคะ
จะไปไหน โอ้ย
เอาเงินไปหาแม่พรุ่งนี้
เดี๋ยวแอดมิน
แม่เอาเงินนี่ไปซื้อยาก่อนนะ
เดี๋ยวโปร
เที่ยวกับผมมันจะซักเลย
ไว้เงินเดือนฉันออกเมื่อไหร่
เลยใคร ซัก ทางขาที่เลี้ยวเถอะ ซักมันน้อย
แม่เป็นอะไรไม่มากหรอก
ซักเลย
ซื้อยากินเดี๋ยวก็หาย
เน้นเปี้ยอะไรอยู่นี่
รู้ดูผู้
ไม่ต้องไปหาหมอไม่ยอมหรอก
ดูแล โอ้ นางเป็นผู้ดูแล
แม่ไปก่อนนะ รักษาเนื้อรักษาตัวนะลูกนะ
เออ เออ
เหมียวพินโย
ตอนแรกผมก็คิดว่านางเป็นโปรสุดท้ายนางคือผู้ดูแลนะฮะ
พี่เอามาให้ฉันทำไม
เอ้ย
เอาเถอะนะ
อดัมซ้ำ
แม่เห็นหยกจะได้หาหมอไง
พี่เห็น
ใช่ พี่เห็น เราไปเถอะนะ พี่อะไม่ต้องใช้เงินหรอก
อดัมตับไก่
แม่หยกต้องใช้เงิน
ขอบคุณนะพี่กรด ฉันจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลย
แปลงร่าง ตัวนี้แปลงร่าง เรามาแล้วใช่
นี่ยังโชคดีนะ ที่เมื่อคืนเจ๊
<laughs>